เท่าอันนี้เจ้าหดต้นไม้แล้วขึ้นมาหาข่อยเด้อ เจ้าเฮ็ดหยังไว้อย่าว่าข่อยบ่ฮู้ ฟ้าวหดฟ้าวแล้ว
มันนอนไปวะ โอ้ติดฟืนติดไฟแต่ตัวนี้ แต่พ่อชอบฮอตเราปะกู
เอาไงวะ
ยัง
เอาเจ้าไปขายลอตเตอรี่แล้วสมอมื้อนี้
ทำแล้วเขาว่าสิเขาเมียแล้วมันซื้อมันเหลือบ่หลายนะแม่มือไม่จะมาขายก็ได้ดอก
เฮ็ดเจ้าเบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้นี่ หมู่ลูกชายข่อยมันลงในเฟซมันเปิดกิจการใหม่ตัว
โอ้
หมอนี่เป็นเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงลูกข่อยเด้
อืม
มันคบกันมาแต่น้อยนะข่อยก็ฮักมันคือลูกคือกันแต่ว่าข่อยเบิ่งอยู่นี่ข่อยก็ยินดีกับเขาอยู่
เจ้าเขาไปอุดหนุนเขาหรอบ่
บ่แล้วข่อยก็บ่มีแนวสิใส่น้ำแกเนาะ ข่อยก็เลยบ่ได้สั่งอุดหนุน
ฟังไปได้ไงว่า อัน หมู่ลูกหมู่ลูกหมู่ลูกเจ้าแม่นบ่ก็ซ้ำหลานข่อย
เออ อืม
ข่อยสิไปอุดหนุนเขาซั่นน่ะเอามาให้ข่อยอันนึง
เจ้าจะเอาหนึ่งบ่
แม่น แต่ว่า มันเฮ็ดอิหยังล่ะมันขายอิหยัง
เปิดร้านขายโล่ง
เอามาอันนึงฮะ มันเปิดร้านขายโลง เอ้ย
เอาหนึ่งติใช่ บ่ น่าน่าน่า
อิหยังพ่อ
มีแนวชาร์จแบตโทรศัพท์บ่อยู่นี่ไม่ยืมไหม
โอ้ยก็บ่ได้เอามานำแหล้วเนาะ
โอ้ยยังไงวะโทรศัพท์พอเบ็ดบ่นะ
แบตเบิด
เออ
โอ้ยบ่ยากเดะล่ะโทรศัพท์แบตเบิดซื่อๆโอ้ยเดี๋ยวสิโอนแบตให้เดี๋ยวนี้
เฮ็ดจังได โอนแบต
แม่น
มันเฮ็ดได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเฮ็ดได้แล้วเนาะเทคโนโลยีมันละไปไกลล่ะซุมื้อนี้
เอาเฮ็ดให้ได้เป็นหยังซั่นมันคือดีแต่ว่าดีจังซี่ล่ะมันมีเด็กน้อยรุ่นใหม่อยู่ใกล้เนาะบอกได้บอกได้
เออธรรมดาอ่าพอเข้าไปที่ตั้งค่าเด้อ
บอกได้ ตั้งค่านี่เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์นึงนี่ตั้งค่าแล้วเร็ว
อืม อืมตั้งค่าแล้วแม่นบ่
เออ
การตั้งค่าเพิ่มเติมเห็นแล้วบ่
เออเพิ่มเติม
อ่าเห็นบ่บัดนี้การเปิดปิดเครื่อง
การเปิดปิดเครื่องติด
เออปิดเครื่องปึ๊บเห็นบ่
เรียบร้อยปิดแล้ว
วางไว้ เออวางไว้ปึ๊บเห็นบ่วางไว้แล้วบ่
เออ เออ
เออบัดนี้ เล็งทางนี้บัดทีนี้เล็งทางนี้
เอาเครื่องนี่ดิ
ชาร์จแบต
เออ ชาร์จแบต
เออ
โอ้ย ใช้ว่าสิโอนแบบ
เอาอันนี้ละวิธีโอนแบตพอ
เฮ้ย อ้าวนาดขึ้นมาไว้เถอะ
โอ้ยพ่อเอ้ย คนหลายคักยังวะว่าสิไปหาหมู่ซื่อกะโอ้ พี่น้องป้องปายแหมเต็มเรือนอยู่ประสาเขามาแต่เฮ็ดงานตั้งแต่กรุงเทพบ่ซื่อแหม
โอ้ยฟังเด้อ ฟังดีๆ
อืม
คนเฮานะมีเงินมีทองเขาจังเอิ้นพี่เอิ้นน้อง
เออ
บัดยามทุกข์ยามหมองพี่น้องก็บ่มี
โอ้
คือพ่อนี่เห็นบ่
เออ
ตะกี้นี่พี่น้องมาต้อนมาแต้น
แม่นอยู่ดอกเนาะ
ซุมื้อนี้มึงเอ้ย
หลายคักเนาะ
บ่มีคือเก่า
เออ บ่มีคือเก่า
เออ
โอ้ย
เงินผู้ใดมาหาพ่อจักคนบ่
เออ
ข้อยก็อยู่นำสูบ่เหมาะแม่ๆกับแม่สูอยู่มื้อนี้เห็นบ่
โอ้